สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผม มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ 18 มีนาคม พ.ศ. 2567 พี่น้องนะครับผม หม่องใดมีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นนะครับ ดอลลาร์ฮู้ ทีมงานฮู้ก็สิไปตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกันเนาะพี่น้อง มักชอบจังใดก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ครับ มื้อนี้ดอลลาร์ก็สิมีตัวเลขแนวทางมาฝาก FC ทางช่องกันคือเก่านะครับ เอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมพิจารณาไปนำกันนะครับ แนวทางนี้นะครับได้มาจากทางช่องแม่เกดพาโชคนะครับ ที่เป็นผู้ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้ แล้วก็เป็นแนวทางของหลวงพี่วัดดงขี้ยางนะครับผม เพิ่นได้ส่งมาเป็นสถิติย้อนหลังนะครับ แล้วก็เป็นงวดวันที่ 1 เมษายนนะครับ ก่อนอื่นเฮาสิไปเบิ่งสถิติย้อนหลังก่อนก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้เบิ่งไปนำกันเลย นี่ครับผม สถิติย้อนหลังของหลวงพี่วัดดงขี้ยางนะครับ เพิ่นให้มาตั้งแต่งวดวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ พ.ศ. 2566 พี่น้องนะครับ เพิ่นให้มาเบิ่งก็คือเป็นเลขวิ่งเท่านั้น ตัวจับคู่เพิ่นบ่ได้ให้มาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เบิ่งเลขวิ่งก็แล้วกันนะครับ 1 ธันวาเพิ่นให้มา 2 กับ 9 เลขที่ออก 91 นะครับผม เข้าที่ 9 พี่น้องนะครับ 16 ธันวา 2566 เพิ่นให้มา 0 กับ 7 เลขออกที่ 57 เข้าที่ 7 นะครับผม 30 ธันวางวดส่งท้ายปีเก่านะครับ เพิ่นให้มา 4 กับ 9 เข้าที่ 4 เข้าที่ 9 พี่น้อง เข้าเทิงบนเทิงล่าง อันนี้เป็นเลขวิ่งเด้อนะครับผม 17 มกรางวดต้อนรับปีใหม่เพิ่นให้มา 7 กับ 6 เข้าเทิง 7 เข้าเทิง 6 พี่น้องนะครับผม สายวิ่งสายรูดนี่พลาดบ่ได้เลยนะครับ แล้วก็งวดวันที่ 1 กุมภานะครับ พ.ศ. 2567 เพิ่นให้มา 0 กับ 1 นะครับผม เลขที่ออก 09 นะครับ เข้าที่ 0 นะครับผม งวดวันที่ 16 กุมภานะครับ เพิ่นให้มาที่ 1 กับ 2 พี่น้อง เป็นที่น่าเสียดายหลุดนะครับ งวดนี้หลุด เพราะว่าบนออก 95 ล่างออก 43 เนาะพี่น้องเนาะนะครับ งวดวันที่ 1 มีนานะครับ เพิ่นให้มา 4 กับ 5 หลุดติดๆ กัน 2 งวดพี่น้องนะครับ เพราะว่าเลขที่ออก 603 กับ 79 นะครับผม งวดล่าสุดนะครับ หลังจากที่หลุด 2 งวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ งวดล่าสุดหลวงพี่ให้มา 7 กับ 8 นะครับ ปรากฏว่าเลขออกที่ 78 ล่าง แล้วก็ 626 กอดข้อกันมาเลยพี่น้อง มานำกันเทิงสองตัวเลยนะครับ แต่ชุดสามตัวของหลวงพี่นะครับผม เดี๋ยวดอลลาร์สิให้เบิ่งงวดล่าสุดที่จดไว้นะครับ งวดล่าสุดก็คือวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ ดอลลาร์จดไว้ ของหลวงพี่ให้มานะครับ พี่น้อง 7 กับ 8 ปรากฏว่าเลขออก 626 กับ 78 เนาะพี่น้องเนาะนะครับ กอดข้อกันมาเลยเลขวิ่ง แต่ตัวจับคู่ก็หลุดไปนะครับผม ที่น่าสนใจน่าจับตามองเลขวิ่งของหลวงพี่นะครับ เดินดี แต่ตัวจับคู่เพิ่นจับคู่ให้หน่อยนะครับ พี่น้อง จับคู่ให้แค่ 4 คู่เท่านั้นนะครับ ชุด 3 ตัวอีกแค่ 2 ชุดเท่านั้นนะครับผม คันผู้ใดมักผู้ใดชอบในชุดที่หลวงพี่จับคู่ให้ก็จั่งพิจารณาพี่น้อง อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมา อย่าฟ้าวแคปหน้าจอเด้อนะครับผม เดี๋ยวงวดวันที่ 1 เมษาได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวดอลลาร์สิลอกให้เบิ่งไปนำกันนะครับ เพราะว่าขึ้นหน้าจอให้เบิ่งมันอาจจะตัวน้อยแน่นะครับ ที่ทางช่องแม่เกดส่งมาให้ ดอลลาร์ก็เลยสิลอกให้เบิ่งใหม่กันนะครับผม เอาละครับ ขึ้นหน้าจอเลยนะครับ หลวงพี่วัดดงขี้ยางนะครับ ดอลลาร์จะเขียนว่าหลวงพี่วัดดงเลยซิเด้อพี่น้อง หลวงพี่วัดดงนะครับ งวดวันที่ 1 เมษายนนะครับผม 1 เมษา นี่ย่อกันแล้วเป็น 2567 นะครับผม หลวงพี่ให้มาเป็นเลขติดเลขวิ่งนะครับ วิ่ง บล กันแล้วกันนะครับผม วิ่งบนล่าง 8 กับ 7 พี่น้อง 8 กับ 7 เอ้า หลวงพี่คือให้มาตัวเก่าเนาะนะครับผม ตัวเก่าอีกแล้วนะครับ งวดเมื่อกี้ 7 กับ 8 งวดนี้ 8 กับ 7 นะครับผม แต่ยังเด่นที่ 7 คือเก่านะครับ พี่ยังเด่นที่ 7 เหมือนเดิมนะครับผม เอามือไปซูนกล้องนะครับ นี่ครับ แต่ว่าตัวหนังสืออาจจะน้อยแน่ เอาไปขยายเบิ่งก่อนนะครับ อันนี้ดอลลาร์ลอกให้เบิ่งตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้องนะครับผม แล้วก็จับคู่ให้สี่คู่สี่ชุดนะครับ 17 27 นะครับผม แล้วก็ 18 นะครับ 28 นี่ครับพี่น้อง ชุด 3 ตัวนะครับผม 218 217 นะครับ ของหลวงพี่วัดดงนะครับ ให้มาบ่หลายคู่บ่หลายชุดอีหลีพี่น้องนะครับ นี่ครับผม สี่คู่สี่ชุดนะครับผม แล้วก็เป็นชุด 3 ตัวนำสองชุดเท่านั้นครับผม มักชอบจั่งใดพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันพี่น้องนะครับ ตัวเลขบ่หลายคู่บ่หลายชุด นี่ครับ วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างเลยนะครับ 8 กับ 7 จับคู่ 17 18 27 28 ชุด 3 ตัว 218 กับ 217 เท่านั้นนะครับผม แคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ขอบคุณทางช่องแม่เกดพาโชคนะครับ ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนล เอามาฝาก FC ทางช่องนะครับผม แล้วก็กราบสาธุกับหลวงพี่นะครับผม ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆ เอามาฝาก FC เนาะพี่น้องเนาะนะครับผม แล้วก็ขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับ แล้วก็สนับสนุนในการเบิ่งคลิปเนาะพี่น้องนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม เฮงๆ รวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องนะครับผม ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ แนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะครับ มื้อนี้ก็นำเสนอของหลวงพี่วัดดงขี้ยางนะครับผม สวัสดีครับ